ปุ๊บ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 จุ๊บเลยแหมมากันเลยแหมปุ๊บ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 จุ๊บเลยแหมมากันเลยแหม
แค่เพียงอ้ายส่งยิ้มมา ใจของเธอกระซิบกับเขาว่า ได้รักเธอก็พอ แค่เพียงอ้ายส่งยิ้มมา ใจของเธอกระซิบกับเขาว่า ได้รักเธอก็พอ
คิดว่ามีพร้อม ไม่เห็นต้องเติมอะไรไปเกินกว่านี้ ขอแค่เธอเท่านั้นเอง เธอเท่านั้นเองที่ใจของฉันมันยังต้องการ ขอมีเธอไว้ข้างกาย แทนหัวใจให้ฉัน สิ่งนั้นที่ฉันเองไม่เคยได้มี อัดคลิปไปนี่ส่งให้แม่เราเด้ออัดไป
อ้าย
ฮะ
ข้างนี้อีกแล้วติ
ข้างนี้ก็ได้ตัว เอาหนูเอา
เอาอหยังท่าหนาอ้าย
ฮะ
เอาหยังท่าหนา
ก็เอาแป้งครับ
หอม หอม
หอม หอมไอายได้ แต่ว่าอย่าไปหอมผู้อื่นเด้อ
สิแม่หอมไผอ้ายผู้แรกเลยเด้นี่
จักเลย ยังบ่
อ้ายผู้แรกเลยเด้นี่
แล้วก็เป็นผู้เดียวเลยมั้งครับ
แม่น.